โอ้ หวอดงามขนาดพุ้นน่ะ โอ้ ตัวน้อยแท้นี่ ฮะ ปล่อย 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 ตัวน้อยแท้น้อยว่ะ แต่ว่าตัวงามขนาด แต่ว่าปล่อย ปล่อยไว้นี่ละ อ้าว ได้ละ โอ้ ตัวซ้ำๆ กันเลยนะครับ ตัวเท่าๆ กันเลยนะครับ ตัวเล็กมากเลยนะครับ โอ้ เสียดาย แต่ว่าเครื่องอย่างงามนะครับ ปลาอยู่นี่นะครับ เขียวดีนะครับ แต่ว่าตัวน้อย ได้อีกแล้วนะครับ ตัวน้อยคือกันเบิดเลยนะครับ โอ้ เดี๋ยวไปเปลี่ยนแหล่งใหม่นะครับ แต่ว่ามื้อนี้ผมก็ไม่ได้ตั้งใจมาหาดอกนะครับ ผมมาตักเล่นซื่อๆ มาช้อนเล่นเฉยๆ นะครับ ตัวเล็กมากนะครับ ปล่อยนะครับ